สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีธนู หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนู ประจำเดือนตุลาคม 2564 การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่คนมีแฟนมีคนคุยก่อนสำหรับคนโสดเดี๋ยวไปแตะที่ time stamp นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะปักไว้ให้ข้างล่างนะคะ เพื่อไปฟังใน part ของพวกคุณ หรือว่าจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ฝากด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกันนะคะ กดติดตามกันไว้ด้วยเนาะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง <laughs> กดอะไรเนี่ยนะคะ กดอะไรก็ได้นะ <laughs> โอเค กดอะไรก็ได้นะที่หมายถึงไลค์นะคะ ก็ ฝากด้วยเนาะ มาดูกันนะคะ คนมีแฟนมีคนคุยราศีธนูตุลาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะ ที่ผ่านมานะ พูดก่อนนะ ที่ผ่านมาคิดถึงเขา คิดถึงจัง ความรักมันอยู่ในโหมดเหงาๆ คิดถึงหวั่นไหวอยู่ตลอดเวลานะคะ ในบางเรื่องแล้วก็บางอย่างเองคุณเก็บทุกความกังวลใจนะไว้ที่คุณ แต่คุณไม่ได้บอกเขา ไม่กล้าที่จะบอกแต่แบบเราแอบเหงาๆ เวลาเขาถามมาบางทีเราก็รู้สึก เราก็ตอบไปว่า ฉันโอเค ไม่เป็นไร ยังไงก็ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ อยู่ในโหมดของ เกรงใจนะ แล้วก็มีความเหงา มีความคิดถึง อยากจะเจอ อยากจะอยู่ใกล้ๆกันตลอดเวลานะ มันมีเรื่องราวของความหวั่นไหว ช่วง ตุลาคมนี้ ตอนนี้คุณอาจจะยังรู้สึกเบื่อเซ็งๆ หรือรู้สึกว่าหลายๆอย่างเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์เรานะ ยังไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ มันเหมือนแบบเราทำอะไรเท่าไหร่ เราก็รู้สึกว่า feedback ที่มันมีกลับมามันยังไม่ค่อย work ยังไม่ค่อยดี รู้สึกว่าทำอะไรก็เหมือนยังไม่ถูกใจซึ่งกันและกันนะ ทั้งเราและเขานะคะ เราเนี่ยแหละจะคิดว่าแบบ ทำไมแบบเขาเป็นอย่างนี้ ทำไมเขาทำอย่างนี้ ทำไมดูเขาไม่สนใจนะคะ อาจจะมี moment ของการแบบเบื่อเซ็งในตัวแฟนของเราก็เป็นไปได้นะคะ แล้วทีเนี้ยใน Queen of Wands นะคะ สนใจเรื่องของการงานหรือเขาเรียกว่าคุณจะวางตัวเป็นคนรักที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น นะ ก็อาจจะเอาจิตใจเนี่ยไปโฟกัสเรื่องงานด้วย แล้วก็พูดคุยกับเขาทำตัวเป็นอะไรที่เข้มแข็งขึ้นก็จะไม่อ่อนไหวแล้ว นะ ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณรู้สึกอ่อนไหวยวบยาบหรือรู้สึกว่า ไม่มีแรงจะทำงานหรือรู้สึกภาวะพะวงเกี่ยวกับเขาอยู่ตลอดเวลานะ ในช่วงของ ตุลาคมนี้เราจะเปลี่ยนใหม่ เราจะเปลี่ยนใหม่ เราจะเป็นคนที่มีไฟ แล้วก็มีความเข้มแข็ง มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สถานการณ์ของราศีธนูบางคนเนี่ยที่คุยกันอยู่แล้ว ยังไม่ได้สถานะที่ชัดเจนน่ะ บางทีในช่วงของตุลาเนี้ยคุณมีใครที่เข้ามาชอบคุณด้วย มาสนใจคุณด้วยก็มีนะคะ ในส่วนของไพ่ Oracle ว่ายังไง ได้เป็นใบนี้นะคะ มาดูกัน Sacred Union เครื่องผูกพันอันศักดิ์สิทธิ์ความสัมพันธ์ศักดิ์สิทธิ์ให้เกียรติและรักษาความสัมพันธ์ของคุณเพราะมันศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงนะคะ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าตอนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ แต่ขอให้เกียรติซึ่งกันและกันทนุถนอมซึ่งกันและกันนะคนเรากว่าจะมารักกันได้เนี่ย บางทีไม่รู้ทำบุญตั้งกี่ชาติเนาะถึงจะมาเจอหรือบางทีมันหมายถึงแบบในชาติปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะมีการ สะสมแต้มบุญมาแล้วนะเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะ ในวันที่เราได้มีโอกาสได้คบกับเขาหรือได้เป็นแฟนกันเนี่ยขอให้ทนุถนอมความสัมพันธ์เหล่านั้นไว้ เพราะว่ากว่าจะก่อร่างสร้างตัวกว่าคนสองคนจะตกลงปรงใจมาคบกันเป็นแฟน หรือตกลงที่จะเข้ามาคุยกันเยอะๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ขอให้ทนุถนอมซึ่งกันและกัน ในช่วงตุลาก็มองว่าจะมีการทนุถนอมแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันมากขึ้น มีการประนีประนอมในเรื่องของคำพูดหรือการกระทำที่รุนแรง ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการกระทบกระทั่งกันอย่างรุนแรงนะ มองว่าจะเริ่มวาง position ตัวเองปะอย่างถูกต้องนะคะ ทีนี้ในส่วนของไพ่ Oracle ชุดนี้นะคะ Pay attention to the red flag ก็บอกว่า เดือนนี้เราอาจจะเห็นสัญญาณอันตรายอะไรบางอย่าง หรือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันอาจจะมีกลิ่นตุตุหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ก็ขอให้คุณไม่ละทิ้งในสัญญาณเหล่านั้นที่เขาส่งมานะคะ บางทีมันอาจจะเป็น อะไรที่บอกเรา นะในเรื่องของ ความรักเนี่ยนะคะว่ามันจะ เกิดอะไรขึ้นหรือมันจะเป็นมุมมองในแง่ไหน หรือว่าบางเรื่องบางสัญญาณเนี่ยมันอาจจะสื่อ อะไรหรือเปล่า เราแก้ไขได้ไหมนะคะ หรือยังไงนะคะ อันนี้ก็อย่าละทิ้งในสัญญาณอะไรที่ถูกส่งมานะคะ ในใบนี้บอกว่า happy happy นะคะ คุณชีวิตของคุณเนี่ยมันยังมีสิ่งที่ happy สำหรับคุณ ยังมีสิ่งที่เป็นความสุขของคุณ โชคชะตาไม่ได้รังแกคุณ เขายังส่งเรื่องราวที่ดีๆมาให้คุณ ขอให้เปิดรับในเรื่องราวพลังงานเหล่านั้น รวมไปถึงการโฟกัสในเรื่องราวที่ happy happy ในเรื่องราวที่เป็นความสุขเนี่ยเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะขยายพลังงานเหล่านั้นนะคะ ก็มองว่ามีแนวโน้มที่จะ happy นะ บางทีคุณอาจจะ happy ในเรื่องของการงานก็ได้นะ แล้วมันก็เป็นพลังงานที่บวกๆขึ้นไปนะคะทำให้ energy ในตัวคุณเนี่ยมันส่องประกาย มันมีรัศมีที่ดีๆนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าดึงดูดในเรื่องของความรักหรือคนรักเนี่ยกลับเข้ามา ดีได้เหมือนเดิม หรือว่าเรามีการวางตัวเป็นผู้ใหญ่ใช้หลักใช้เหตุผล แล้วก็มีโฟกัสที่ชัดเจนเนี่ยนะเป็นไปได้สูง ทีนี้ในส่วนของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณได้เป็น Karma ดีใจนะที่จะมีการปรับความเข้าใจหรือจะได้พูดคุยหรือพบเจอกันอีกครั้งนะคะมาการรอคอยนะถึงเวลาแล้วมันหมดเวลาแห่งการรอคอยแล้วแสงสว่างกำลังมา เรื่องที่ผ่านมามันอาจจะมีอุปสรรคมันอาจจะมีวิบากกรรมมันอาจจะมีอะไรที่ทำให้เราทั้งสองคนทะเลาะกันหรือพลัดพรากจากกัน นะณตอนนี้ ความรักหรือความรู้สึก เรื่องที่ได้เจอการตามหาใครบางคนได้พบเจอแล้วนะคะคุณกับเขาอาจจะมี อะไรที่ผูกกันมานานนะคะแล้วก็ เวลาเขาเห็นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่หรือเป็นคนที่ตามหา นะคะ เนี่ยประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนมีแฟนมีคนคุยนะคะในเดือนตุลาคมทีนี้ เรา move on มาที่ คนโสดธนูนะคะเป็นยังไงคนโสดธนูที่ผ่านมาก็แอบชอบใครแหละหรือบางทีเราอาจจะยังหวั่นไหวกับคนเก่าๆของเรานะคะรวมไปถึงคุณอาจจะเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคนที่ใครๆเขาก็อยากเข้ามาใกล้ชิดกับเราเหมือนกันคุณก็มีเสน่ห์ในตัวคุณแต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกเหมือนกันนะบางทีมันก็ไม่ได้ชัดเจนเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็ห่วงใยใส่ใจใครหลายคนทีนี้ราศีธนูเองนะไม่ใช่ธรรมดานะเราเองเป็นคนมีเสน่ห์ ถ้าเราไม่ติดกับเรื่องราวในอดีตหรือใครบางคนที่เราฝากหัวใจไว้เยอะไปนะถ้าคุณมองรอบๆคุณจะเห็นว่ามีคนนะแอบสนใจคุณอยู่นะในจังหวะที่คุณเศร้าเหงาหงอยหรือคุณโฟกัสที่ใครที่ผิดจุดนะคะคุณมีคนอื่นที่เขารอมอบหัวใจให้กับคุณอยู่ให้มองเขาบ้างนะคะคนโสด แล้วก็ Queen of Wands คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะการงานการเรียนหรือความมั่นใจการเข้าสังคมอะไรของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีเสน่ห์นะคะก็สามารถที่จะดึงดูดคนเข้ามาได้ในช่วงจังหวะนี้บางทีความรักสำหรับคุณอาจจะไม่ได้มีผลกระทบต่อหัวใจคุณเท่าที่ควรเพราะว่าคุณอาจจะมีไฟในเรื่องของการทำงานหรือการเรียนหรือมันมีความมั่นใจอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าสังคมนะคะแต่ก็มองว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคนโสดมีเสน่ห์นะคะมีคนที่แอบชอบอยู่แล้วอ่ะเขามีคนที่มาแอบชอบคุณอยู่แล้วก็มีนะแล้วตอนนี้คุณก็เพิ่มพลังงานความเปล่งประกายของคุณเพิ่มขึ้นมากอีกนะคะในส่วนของไพ่ Oracle ว่ายังไงได้เป็นใบนี้ มาดูกันนะคะ Twin Flame เนื้อคู่ทางจิตวิญญาณเปลวไฟคู่ความหลงไหลของคุณถูกจุดชนวนแล้วนะคะเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะพบเจอ Twin Flame หรือว่าในพลังงานที่คุณรู้สึกถึงใครบางคนที่ถูกสื่อสารมาซึ่งกันและกันมันมีความเข้าใจบางทีมองตาก็รู้ใจไม่ต้องสื่อสารอะไรเยอะก็รู้ใจ แต่ก็ขอเตือนอีกอย่างหนึ่งว่าอย่าคิดเอาเอง <laughs> นะคะ การพบเจอทวินเฟลมมันก็ไม่ใช่แปลว่าจะต้องตกล่องป่องชิ้นหรือจะต้องได้แต่งงาน get married กันเสมอไปนะคะ บางทีมันเป็นการที่มาพบเจอกันแล้วก็เหมือนมีความปรารถนาดีซึ่งการคิดอะไรคล้ายๆกัน แล้วมันก็เป็นความสุขอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเรื่องการที่จะมาคบกันแล้วก็ถ้าได้หากันเจอแล้วต้องคบกันแต่งเป็นแฟนกันเลยไหม บางทีคบกันมันก็มีแยกย้ายกลับไปพัฒนาตัวเองใหม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้น ก็ ถ้าเรารู้สึกว่า เจอใครหรือพบเจอกันใครอยู่ในพลังงานเหล่านั้นนะคะ มันก็ยังจะต้องอาศัยโหมดความพยายามแล้วก็พัฒนาตัวเองด้วยนะคะ เพื่อให้แบบเหมือนคู่ควรซึ่งกันและกันนะคะ บางทีไปเจอแบบเจอทวินเฟลมตัวเอง แต่ว่าเราอีกซีกหนึ่งของหัวใจเนี่ย ตัวเราอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่ดีพร้อมสำหรับเขา หรือมีอะไรที่มันด้อยกว่าเนี่ย บางทีมันก็เป็นเหมือนอุปสรรคที่แยกตัวออกจากกันเหมือนกัน นะคะ แต่ก็เป็นไทม์ไลน์ที่ดีๆเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้เจอใครที่คิดเหมือนกัน เห็นอกเห็นใจ ทนุถนอมตัวเองนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้ healing family issue นะคะ บางคน อาจจะอยู่ในโหมดที่จะต้องเหมือน มีเรื่องคนโสดราศีธนูอาจจะต้องมีเรื่องของการดูแลเรื่องครอบครัว หรือมีเรื่องอะไรที่ต้องห่วงใยในเรื่องของครอบครัว หรือบางคนเนี่ยอาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะของ การเยียวยาการดูแลด้วยการใส่ใจกับเรื่องราวของครอบครัวของตัวเองเนี่ยนะคะ บางทีในโหมดของความรักมันอาจจะถูกพักไว้ก่อนก็ได้ หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ต้องไปแก้ไขปมเรื่องราวเหล่านั้นสำหรับใครบางคนอาจจะเคยมีอดีตเรื่องราวความรักมาก่อนเนาะ มันอาจจะมีเรื่องราวที่พัวพันหรือว่าจะต้องกลับไปสะสางหรือต้องไปดูแลก่อน ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ใน To the Sea ตรงนี้นะคะ ล่องเรือมาหารัก <laughs> ออกสู่ทะเลกว้างเพื่อไปตามหาความรักนะคะ หรือเป็นช่วงจังหวะที่เราเข้าสู่โลกกว้าง อาจจะเป็นโลกกว้างของการทำงานก็ได้นะ แล้วก็เหมือนเปิดรับพลังงานอะไรที่ใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเราเหมือนโดดเดี่ยวเคว้งคว้าง หรือเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่เนาะ ด้วยความที่เป็นเรือกระดานนะคะ แต่การเปิดรับไอเดียหรือการเปิดรับคนที่มากขึ้น การได้ทำความรู้จักใครที่มากขึ้น มันก็ถือว่ามันเป็นโอกาส ของคนโสดเนี่ยนะคะ คนโสดราศีธนูเดือนตุลาคมนี้จะไม่เก็บเนื้อเก็บตัว คุณจะ ออกสู่สังคม คุณจะไปพบเจอคนมากขึ้น คุณจะกล้าหาญชาญชัยมากยิ่งขึ้น ถ้าหากแต่ก่อนคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ต้องแบบหลบๆแอบๆซ่อนๆ หรือรู้สึกว่าเป็นคนขี้แพ้ไม่มีใครสนใจคุณ เอาล่ะ ตุลาคมนี้คุณจะมีความมั่นใจ คุณต้องได้ออกสู่ตลาดแล้วนะ <laughs> ต้องได้ไปพบเจอคนแล้วนะ ดังนั้นก็เป็นช่วงจังหวะของการเปล่งประกายในเรื่องราวของความรัก รวมไปถึงคนโสดบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นทางไกลนะ ได้พูดคุยกับใครที่เขาเป็นทางไกลเนี่ย เนาะ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วทีนี้ เนี่ยโดยเฉพาะทวินเฟลมใบนี้นะ มีโอกาสนะอย่างที่บอกพบเจอคนถูกใจ พบเจอคนที่เป็นทวินเฟลมของเรานะ ในช่วงจังหวะของเดือนตุลาคมนี้ แล้วก็สำหรับใครบางคนเนี่ย ความรักที่เคยผิดหวังที่เคยเลิกลากันไปแล้วเนี่ยนะคะ บางทีมันก็ถูกวนกลับมาเพื่อแก้ไขในเรื่องราวของความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการเติบโตในโหมดของความรัก ต้องขอโทษในเสียงรบกวนด้วยเนาะ ทีนี้ในส่วนของราศีธนูที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ ตอนนี้เขาคนนั้นนะคะ รู้สึกกับคุณว่าอย่างไร Strength คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง คุณเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาก็อยากอยู่ใกล้ๆกับคุณนะ คุณมีทั้งแบบ ความเข้มแข็ง แล้วก็เกรินน่ะ การคิดการฉลาดทำยังไงที่ทำให้เขาอยากจะอยู่ใกล้กับคุณแบบสบายใจ คุณเอาทั้งเอาอกเอาใจ ทั้งทำงานเก่งเนี่ยประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกของเขานะ เป็นผู้หญิงที่เก่ง แต่ว่าหรืออาจจะเป็นผู้ชายก็ได้เนาะ เป็นผู้หญิงที่เก่ง หรืออาจจะเป็นผู้ชายที่เก่ง แต่ทีนี้ในความเก่งอย่างที่บอกว่า Queen of Wands บางทีมันเป็นความเก่ง ความแกร่ง จนแบบบางทีคนที่จะเข้ามาเป็นแฟน หรือพยายามที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือกับคุณเนี่ย อยากจะหาโอกาสได้พูดคุย อยากจะหาโอกาสได้เข้าใกล้ หรือทำความรู้จัก หรือได้มีโอกาสได้เป็นผู้ให้หรือผู้ช่วยประมาณนี้นะคะ มันไม่มีโอกาส เพราะว่าตัวคุณเก่งไปซะหมดทุกอย่างนะ บางทีในความเก่งเราก็ต้องทำเป็นอ่อนแอบ้างอะไรบ้างนะคะ <laughs> นะ ก็เป็นว่าเขามองว่าเราเป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาดนะคะ แต่ทีนี้ ในตัว Strength เองบางทีเก่งมากหรือฉลาดมากจนบางทีเขาอาจจะคิดว่าเราอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะมีใครอยู่เคียงข้างหรือเปล่า หรือบางที ในตัวของ Strength การที่เราไปยึดติดหรือไปหึงหวงมากก็ได้นะ จนทำให้รู้สึกว่าความเก่งเหล่านั้นมันดูน่ากลัวนะคะ ดังนั้นก็ต้องใส่ความซอฟต์เข้าไปด้วยเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นในมุมของคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ ทำอ่อนแอบ้าง สะดุดล้มให้เขาเข้ามาพยุงบ้าง <laughs> อะไรอย่างนี้นะ โอเค อ่ะ ก็ขอให้ชาวราศีธนูนะคะ มีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ